มี FC ส่งมานะครับเซ็งลี้ฮ้อเนื้อทองแดงพิมพ์เล็กหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเหรียญนี้เก๊นะครับนี่ครับส่งมาเขาบอกมาประมาณนี้ ครับเดี๋ยวจะบอกนะว่าเก๊ยังไงนะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ดูเป็น อี พี หน้าด้วยนะครับว่ามันเป็นการแก้มาจากงานที่ผมเคยลงในเฟซไปนะครับสำหรับเซ็งลี้ฮ้อเนื้อทองแดงพิมพ์เล็กงานนี้นะแต่งานนี้ขอบเหมือนแล้วนะ ตอนเขาส่งมามีห่วงนะผมแกะห่วงนะเพื่อจะได้ให้เห็นจุดชัดเจนนะว่ามันมีอ่าเนื้อเกินตรงนี้เนาะ มีเนื้อเกินตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เขาแก้มาเรียบร้อยเห็นไหมขอบฉีกชัดเจนนะนะเดี๋ยว อี พี หน้าจะเทียบให้ดูอย่างที่บอกนะว่าเป็นงานแก้มาจากงานเก๊ ก่อนหน้านี้นะครับนี่นะครับ อ่ะเรามาดูกันนะว่ามันเก๊ยังไงนะครับ จุดแรกเลยนะ ที่เอาห่วงออกเพื่อให้ดูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมีเนื้อเกินตรงนี้ชัดเจนเลยนะ อ่าหน้าตาอะไรปกติมากนะครับ นี่นะครับตรงกอไก่ก็มีเนื้อนูนเกินอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ต่อมานะครับมาดูขอบบ้าง ขอบก็ทำฉีกมาจริงนะครับแต่ก็มันดูก็ไม่ธรรมชาติเท่าไหร่นะครับฉีกประหลาดประหลาดอยู่นะครับ อ่ามาดูหูห่วง หูห่วงก็อาจจะมีรอยตะบงตะไบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้าฝั่งนี้ก็จะมีรอยตะไบนี่นี่ครับอันนี้เป็นงานเก๊นะ